เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟัง case study กันเลยจ้า พี่ชายของลูก เป็นอาจารย์ใหญ่ประจำโรงเรียนแห่งหนึ่งทางภาคใต้ เขาว่าตั้งแต่ปี 2528 ได้รับฟังเทปธรรมะของทางวัด ที่ลูกส่งไปให้ พี่ชายนะฟังเสียงหลวงพ่อแล้วรู้สึกศรัทธาเลื่อมใส เข้าใจได้ทันทีว่าหลวงพ่อเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พี่ชายจึงหาโอกาสเดินทางมาวัดพระธรรมกาย และเมื่อมาถึงก็ประทับใจวัดมาก พอกลับมาบ้านก็สามารถเลิกดื่มเหล้าได้อย่างเด็ดขาด และยังได้นำระบบระเบียบที่วัดมาใช้กับงานที่ทำอยู่ เช่นงานโครงการอาหารกลางวัน ระเบียบการจัดรองเท้า จัดมุมธรรมะ สอนสมาธิ และออกบรรยายเรื่องประโยชน์ของการทำสมาธิ ให้ผู้บริหารโรงเรียนระดับอำเภอ ทำให้โรงเรียนที่พี่ชายบริหารอยู่ได้รับรางวัล โครงการอาหารกลางวันดีเด่น ระเบียบวินัยดีเด่น และพี่ชายก็ได้รับเลือกเป็นผู้บริหารโรงเรียนดีเด่นประจำจังหวัดด้วยอายุเพียง 30 ต้นๆทั้งพี่ชายและพี่สะใภ้ทำหน้าที่ผู้นำบุญ ผู้นำรถที่เข้มแข็งมาก ทุกงานบุญจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรบอกข่าวบุญและชักชวนคนมาวัด ทั้งทางรถไฟหรือรถยนต์อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยความเบิกบาน ในบุญ ทุกงานบุญของทางวัด พี่ชายผู้ที่มีอัธยาศัยดี จึงเป็นที่รักของทุกคนทั้งที่บ้านที่ทำงานและพี่น้องในวงบุญนักสร้างบารมี แต่ขณะที่ชีวิตกำลังรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างเต็มที่ ความตายก็มาพรากพี่ชายไปจากพวกเราทุกคน อย่างไม่มีวี่แววใดๆมาก่อนเห็นไหมจ๊ะ ไม่มีวี่แววใดๆมาก่อน ปลามาเรายังเห็นน้ำกระเพื่อมมา ยุงยังมาดูดเรามันยังวี่วี่ ยังมีวี่แวว เวลาเราจะนอนหลับมันยังมาวิวี เฮลโลดูดชุก อะไรอย่างนั้น <laughs> เฮลโลชุกเลย ดีหน่อยที่มันไม่กัดตอนนั้นเคยบอกว่ายุงกัดนี่ไม่ถูก ยุงดูด เพราะนั้นยุงวัดพระธรรมกายไม่กัดดูดอย่างเดียว วันนั้นพี่ชายเดินทางไปสัมมนาผู้บริหารโรงเรียน ที่จังหวัดกาญจนบุรี คืนนั้นเวลาประมาณ 2:00 น.พี่ชายเป็นลม เพื่อนคณะครูอาจารย์จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่แพทย์พบว่า หัวใจของคนไข้ วายหมดลมหายใจไปแล้ว เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2535 ด้วยวัยที่ยังสดชื่นแจ่มใสเพียง 39 ปี มีโอกาสสร้างบารมีกับหมู่คณะเพียง 6 ปีเท่านั้น หลังพี่ชายเสียชีวิตประมาณ 10 ปีในปีพ.ศ. 2545 ญาติคนหนึ่งก็ฝันว่า ได้พบพี่ชาย จึงถามว่า ทำไมหายหน้าไปนานไม่ติดต่อทางบ้านเลย พี่ชายตอบว่าเดือนสิงหาปีหน้าคือปี 46 จะกลับบ้าน ต่อมา 30 สิงหา 2546 ญาติคนนี้ก็ฝันเห็นพี่ชาย เป็นทำนองว่าจะกลับบ้านแล้ว พอเช้าวันที่ 1 กันยายน 2546 ลูกสาวพี่ชายก็คลอดลูกชาย ทำให้บรรดาญาติคิดว่าเด็กคนนี้ก็คือ พี่ชายกลับบ้านเพื่อมาเกิดเป็นเด็กคนนี้ หรือเปล่าก็ไม่ทราบ พี่สาวของลูกเข้าวัดตั้งแต่ปี 2528 โดยการชักชวนของลูกได้ทำบุญทุกบุญของวัดแล้วก็ทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเข้มแข็ง จัดรถชวนคนมาวัดอย่างไม่เคยขาด ประกอบกับไม่มีภาระใดๆทางครอบครัว เพราะพี่สาวลูกเป็นโสด และสามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ จนถึงอายุปัจจุบันคือ 45 ปี จึงทำให้มีเวลามากในการทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเต็มที่และเต็มกำลัง จึงขยายจานดาวธรรมทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ถึง100 กว่าจาน ซึ่งทำให้ทุกคนในบ้านรวมทั้งตัวลูกเองภูมิใจในตัวพี่สาวคนนี้เป็นอย่างมาก ครูไม่ใหญ่ก็ภูมิใจจ้ะ แต่พอมาณวันนี้เธอเปลี่ยนไป คือ เมื่อกลางปี 47 ไม่ใช่เธออายุ 47 นะจ๊ะ เมื่อกี้พูดผิดไป พี่สาวลูกได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาอายุได้ 52 ปี เคยแต่งงาน มีลูกมาแล้ว แต่ภรรยาเขาตรอมใจตาย เพราะลูกชายประพฤติตัวเกเร ก่อหนี้สินติดยาเสพติด แล้วก็หนีหายออกจากบ้าน ทุกคนที่บ้านรวมทั้งญาติพี่น้องไม่เห็นด้วย พี่สาวเปลี่ยนแปลงไปมาก ญาติพี่น้องไม่เห็นด้วยที่จะไปแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น พี่สาวเปลี่ยนแปลงไปมาก เพียงช่วงระยะเวลา3 เดือนเท่านั้น ก็นัดหมายจะไปอยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวนี้พี่สาวไม่ค่อยทำหน้าที่กัลยาณมิตร ห่างจากบุญ จนพวกเราสงสัยว่าเกิดจากอะไร แม่ของลูก จะตักบาตรรักษาศีล8ทำวัดเช้าเย็นและนั่งสมาธิทุกวัน ไม่ขาดมาเป็นเวลา17 ปีแล้ว ยิ่งตอนนี้มีจานดาวธรรมแม่ยิ่งมีความสุขมาก ได้ยินได้ฟังได้พบเห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกวันที่หน้าจอทีวี ทุกวันนี้แม่จะตื่นในเช้ามืด ด้วยความสดชื่นเบิกบาน เพื่อร่วมกิจกรรมบุญทุกบุญที่มีในจานดาวธรรม ปัจจุบันแม่อายุ 80 ปีแล้วมีโรคประจำตัวคือ ร้อนตามผิวหนังทั้งตัวเกือบตลอดเวลา และประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาแม่ต้องเข้าโรงพยาบาล หมอก็ตรวจพบว่า แม่น่ะเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบต้องทานยาติดต่อกันทุกวัน พ่อลูก อายุเกือบ90 ปีแล้ว พ่อเป็นคนรักลูกและครอบครัวมาก ในวัยหนุ่มพ่อพูดน้อยเป็นคนเอาจริงเอาจังกับการทำงาน แต่วัยชรานี้ท่านขยันพูดเป็นพิเศษ ใครมาเยี่ยมก็เล่าเรื่องความหลังให้ฟังได้เป็นวันๆจนผู้ฟังถอยทับกันไปข้างหนึ่ง มาระยะหลังนี้ ไม่มีใครมาฟัง แต่ท่านก็มีหัวใจ ของนักพูด ท่านก็เลยพูดอยู่คนเดียว มีทั้งเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง บางทีก็มีการหัวเราะประกอบแต่ก็ไม่ได้มีอาการของคนหลง เพราะยังพูดคุยกันเข้าใจทุกเรื่องเหมือนปกติ ลูกๆก็สรุปเอาตามที่ได้ฟังเทศของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวว่า ผู้สูงวัยร่างกายสูญอื่น <laughs> ทำงานไม่ไหวแล้ว ยกเว้นปาก <laughs> หลวงพ่อองค์นี้นี่ท่านเหลือเกิน ดังนั้นเมื่อท่านอยากพูดก็พูดออกมาอย่างสบายอารมณ์ แม้ไม่มีผู้ฟัง แม่บอกว่าถ้าพ่อได้พูด โรคความดันโลหิตสูงของพ่อจะเป็นโรคความดันโลหิตต่ำคือมันจะลดลงอยู่ในระดับปกติได้ เอาบางคนเป็นอย่างนั้นทีเดียว บางคนป่วยนี่นะ ไม่ต้องให้กินยาหรอก ฟังก็พูดอย่างเดียว หาย อมิตภะ แปลกดี คำถาม พี่ชายลูกมีวิบากกรรมอะไร จึงทำให้อายุสั้น หมดอารมณ์รักษาลมหายใจ ชาติต่อไปจะอายุสั้นอีกหรือไม่ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร เด็กผู้ชายคนนั้นใช่พี่ชาย <laughs> มาเกิดหรือไม่ มันน่าคิดนะเพราะฝันพวกอาเกิดอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ตอนนี้พี่ชายอยู่ที่ไหน มีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ และอยากฝากอะไรถึงที่บ้านบ้าง เพราะทุกๆคน ยังคิดถึงอยู่เสมอแม้จะจากไปนานกว่า10 ปีแล้ว พี่สาวและผู้ชายคนนี้มีวิบากกรรมอะไรร่วมกันมาหรือไม่ พี่สาวโดนทำของใส่หรือไม่ <laughs> ทำไมจึงเปลี่ยนไปในระยะเวลาเพียง3 เดือนมันก็น่าสงสัยนะ และจะแก้ไขได้โดยวิธีการอย่างไร ทำอย่างไรพี่สาวจึงจะประพฤติพรหมจรรย์ ทำหน้าที่สร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่ง ไอ้คำถามตอนหลังนี่ พี่สาว9 โมง 10 โมงแล้วเนอะ อาการร้อนตามผิวหนัง และโรคเส้นเลือดในสมองตีบของแม่ เกิดจากวิบากกรรมอะไร และจะแก้ไขได้อย่างไร ลูกและพี่สาวคนนี้สร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไรทำไมลูกจึงห่วงใยพี่สาวคนนี้มา และครอบครัวของลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เข้าใจถามดี เอาเรามาฟังฝันในฝันกันจ้า พี่ชายของลูกอายุสั้นเพราะ กรรมในอดีต พี่ชายน่ะ เกิดในตระกูลพ่อค้า เป็นคนใจกว้าง เลี้ยงดูลูกน้องเป็นอย่างดี เวลาจะเลี้ยงฉลองมักจะสั่งล้มวัวควาย เพื่อเลี้ยงเป็นอาหาร กับแกล้มสุราอยู่เป็นประจำด้วยกรรมที่สั่งฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมาก ตามมาทัน ก็ทำให้เกิดอาการหัวใจล้มเหลวอย่างกระทันหัน คือถ้ากรรมตามทันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มาตัดรอน วิบากกรรมอายุสั้นนี้ยังติดตามไปอีกหลายชาติจ้ะ เจ้าตัวจะต้องแก้ไขด้วยตัวของตัวเอง โดยการสั่งสมบุญทุกวันให้มากๆอีกทั้งต้องปล่อยสัตว์ใหญ่เช่นวัวควาย ให้พ้นจากการถูกฆ่าในชาติต่อไปแหละ ใครจะไปทำแทนให้นะไม่ได้มันต้องแก้ติดตัวเอง เด็กผู้ชายคนนั้นนะ ไม่ใช่พี่ชายมาเกิดใหม่ เพราะพี่ชาย ตายแล้วไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์ เฟส 3 ด้วยบุญที่ทำกับหมู่คณะมาระยะหนึ่ง แต่ความเข้าใจเรื่องราวของหมู่คณะ มีเพียงระดับ หนึ่งเท่านั้น แต่มีจิตศรัทธาแค่มีจิตศรัทธาในหมู่คณะ อีกทั้งตายแบบไม่ทันจะรู้ตัวด้วย ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ตอนนี้มีความสุขมาก กำลังเพลิดเพลินอยู่บนสวงสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ได้คลายความผูกพันกับครอบครัวในเมืองมนุษย์ พอสมควรทีเดียว ค่อนข้างจะลืม เมืองมนุษย์ แต่จะระลึกนึกถึงทุกครั้งที่อุทิศบุญไปให้ เพราะว่าขณะนี้ กำลังเที่ยวเล่นอยู่ในสวนจิตรลดา พร้อมบริวาร กำลังสนทนาอยู่กับเหล่าเทพนาลี ได้เรื่องดอกไม้ในสวน ซึ่งเปรียบเทียบความงามกับเทพนารีบนสวรรค์ว่าดอกไม้นี้ มันงามอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนส่วนนี้ของเทพนารี กำลังคุยกับเทพนารีในสวนจิตรลดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดอกไม้นี้เหมือนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรกำลังคุยเพราะนั้นลืมเลยแต่จะนึกทุกครั้ง ถึง หมู่ญาติในหมู่มนุษย์เมื่อวาบ อุทิศบุญไปให้ วาบวาบนั่นแหละตอนนี้กำลัง alert อยู่กับเทพนารี ดูเหมือนกำลัง จะตกลง ปลงใจอะไรกับไผกันเนี่ย พี่สาว โดนของหรือเปล่า พี่สาวโดนของจ้ะแต่ไม่ใช่ของคุณไสย จึงทำให้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ชั่วระยะเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้น พี่สาวกำลัง fall in love ผู้ชายคนนี้ หลงรักเพราะพี่สาว เป็นโสดมานาน เมื่อมาพบพานพ่อไม้ผู้มีประสบการณ์ รูปหล่อได้เอาอกเอาใจ จึงทำให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลและก็มามีความคิดว่าเป็นโสดทำไม เลยกำลังจะตัดสินใจไปอยู่ด้วยกัน ทำให้หมดอารมณ์ในการสร้างบารมี หมดอารมณ์ในการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรและขยายจาน โออมิตภะ ฟังแล้วเฉาชีวิตให้ไปบอกพี่สาวนะจ๊ะว่าพี่สาวอายุก็มากแล้ว อยู่ด้วยกันก็มีลูกด้วยกันไม่ได้ให้คบกันเป็นเพื่อนจะดีกว่า และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันชวนกันสร้างบารมี จะได้มีบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้าเพราะเวลาในโลกนี้ เหลืออีกไม่มากแล้วฝากไปบอกนะจ๊ะ อย่าลืมกลับไปบอกพี่สาวนะลูกนะว่าหมู่คณะ อยากให้เธอกลับคืนมาเหมือนเดิม นะจ๊ะ แม้ว่าจะอยู่ช่วง10 โมงแล้วก็ตาม อาการร้อนตามผิวหนังและเส้นเลือดในสมองตีบของแม่ เกิดจากกรรมในอดีต ความเป็นคนที่มักโกรธขี้หงุดหงิด มักโกรธจะไปเกิดเป็นยักษ์นี่ระวังนะ จึงมักจะพูดให้คนแสบๆร้อนๆไม่สบายใจไม่สบายกายไหนใครชอบอย่างนี้มึง คือชอบพูดให้คนแสบๆร้อนๆไม่สบายใจไม่สบายกาย เป็นวจีกรรมจ้ะ จึงทำให้มีการร้อนตามผิวหนังส่วนเส้นเลือดในสมองตีบเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร จะแก้ไขก็ให้อยู่ในบุญทำบุญทุกบุญอุทิศส่วนกุศลไปยังคู่กรรม ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาทำอารมณ์ให้สบายๆใจใสๆแต่การภาวนาให้สม่ำเสมอหนักก็จะเบาเบาก็จะหายจ้า ที่ผ่านมาในชีวิตพ่อน่ะเป็นคนชอบคิดแต่ท่านไม่ชอบพูด จึงมักจะเก็บสั่งสมความคิดเอาไว้ตั้งแต่ในวัยหนุ่มจนกระทั่งอายุได้90 ปี ท่านจึงพรั่งพรูสิ่งที่เก็บเอาไว้นานนั่นเอาออกมาเปิดเผยออกมาก็คลี่คลายมามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าท่านพูดแล้วสบายใจมันก็เป็นไปตามวัยของสังขารของท่านแหละจ้ะ ให้ติดจานดาวธรรมให้ท่านดูนะลูกนะท่านก็จะได้มีภาพและเสียงเป็นเพื่อนถึงจะทำให้ใจท่านใสและคลายจากสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ได้บ้าง ลูกและพี่สาวในชาติที่ผ่านมาก็เป็นพี่น้องกัน มีความเกื้อกูลกันมาตลอด จึงผูกพันกัน ในชาตินี้ลูกได้แนะนำให้พี่สาวทำหน้าที่กัลยาณมิตร พี่สาวก็ทำตามจึงยิ่งรักและผูกพันกันมากขึ้น ครอบครัวของลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ส่วนตัวลูกเองเนี่ยเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาตอนอายุมากเพราะมัวไป เจ้าชู้อยู่ เนื่องจากมาบวชช้าจึงบวชได้น้อย บุญจึงไม่พอที่จะอุ้มให้มาเป็นผู้ชายในชาตินี้ แต่ก็ทำให้ได้มาประพฤติพรหมจรรย์สร้างบารมีเป็นอุบาสิกาตั้งแต่อายุยังน้อย ชาติที่บวชก็ ปฏิบัติธรรม ได้ในระดับดวงใสๆเห็นพระรางๆ เพราะมัวจะเห็นอดีตเยอะเกินไปเนี่ย ก็เห็นเรื่องราวก่อนบวชมากเกินไป ก็พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมจะเข้าถึงพระธรรมกายได้ จะได้กลับวิมานดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตในจ้า เอาเรามาดูภาพกันหน่อย พี่ชายลูกอายุสั้นเพราะกรรมในอดีตพี่ชายเกิดในตระกูลพ่อค้าเป็นคนใจกว้าง เลี้ยงลูกน้องอย่างดี เวลาเลี้ยงฉลองจะสั่งล้มวัวควายเพื่อเป็นอาหาร กับแกล้มสุราเป็นประจำ โดยกรรมที่สั่งฆ่าสัตว์จำนวนมากตามมาทันทำให้หัวใจล้มเหลวลงไป วิบากกรรมอายุสั้นยังติดตามไปอีกหลายชาติ เจ้าตัวต้องแก้ไขเองโดยการสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งต้องปล่อยสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายพ้นจากการถูกฆ่าในชาติต่อไปใครจะทำแทนให้ไม่ได้ เด็กผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พี่ชายมาเกิดใหม่เพราะพี่ชายตายแล้วไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 3โดยบุญที่ทำกับหมู่คณะระยะหนึ่ง เข้าใจเรื่องราวของหมู่คณะในระดับหนึ่งแค่มีจิตศรัทธา แล้วก็ตายแบบไม่ทันรู้ตัวจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ตอนนี้อุ้ยมีความสุขมาก กำลังเพลิดเพลินอยู่บนสวรรค์ ได้คลายความผูกพันกับครอบครัวในเมืองมนุษย์พอสมควร แต่จะระลึกนึกถึงทุกครั้งที่อุทิศบุญไปให้และชอบมากเลยถ้าอุทิศบุญไปให้ เพราะว่าจะทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ขณะนี้กำลังเที่ยวเล่นอยู่ในสวนจิตรลดา พร้อมบริวาร กำลัง alert ในการสนทนาอยู่กับเหล่าเทพนารีด้วยเรื่องดอกไม้ในสวนเปรียบเทียบกับความงามของเทพนารีบนสวรรค์ไม่ทราบว่าไปฝึกพูดกันหัดมาจากไหนพูดเก่งเหลือเกินเลย อุปมาดอกไม้นี้กับความงามของเทพนารี ที่ผ่านมานั้น พี่สาวว่าโดนของจ้าแต่ไม่ใช่ของคุณไสยแต่เปลี่ยนแปลงมาอย่างรวดเร็วชั่วระยะเวลาเพียง3 เดือนเท่านั้น พี่สาวรักผู้ชายคนนี้เพราะพี่สาวเป็นโสดมานาน เมื่อมาพบพานพ่อม่ายผู้มีประสบการณ์เอาอกเอาใจ จึงทำให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลและก็มีความคิดว่าเป็นโสดทำไม เลยกำลังตัดสินใจจะไปอยู่ด้วยกันทำให้หมดอารมณ์ในการสร้างบารมีแม้ชีวิตเธอจะผันแปร แต่เป้าหมายอย่าแปรผันไป ให้บอกพี่สาวว่าอายุมากแล้วมีลูกด้วยกันก็ไม่ได้ให้คบกันเป็นเพื่อนจะดีกว่า แล้วคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันชวนกันสร้างบารมี จะได้มีบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้าเพราะเวลาในโลกนี้เหลือกันอีกไม่มากแล้ว แม่มีอาการร้อนตามผิวหนังเกิดจากกรรมในอดีตเป็นคนมักโกรธอิ่มหงุดหงิด มักพูดให้คนแสบๆร้อนๆไม่สบายใจ ไม่สบายกายเป็นวจีกรรมและเส้นเลือดในสมองตีบเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้า แก้ไขโดยให้อยู่ในบุญทำบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปยังคู่กรรม ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆทำให้อารมณ์สบายๆใจใสๆในการภาวนาสม่ำเสมอหนักก็จะเบาเบาก็จะหายได้จ้า ที่ผ่านมาในชีวิตพ่อเป็นคนชอบคิดแต่ไม่ชอบพูดมักเก็บสั่งสมความคิดเอาไว้ ตั้งแต่วัยหนุ่มจนกระทั่งอายุ90 ปีท่านพรั่งพรูสิ่งที่ท่านเก็บเอาไว้ออกมา ก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าท่านพูดแล้วสบายใจมันก็เป็นไปตามวัยตามสังขารของท่านแหละจ้า ให้ติดจานดาวธรรมให้ท่านดูท่านจะได้ มีภาพและเสียงเป็นเพื่อนจะทำให้ใจท่านใส และคลายจากสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ได้บ้าง ลูกและพี่สาวในชาติที่ผ่านมาก็เป็นพี่น้องกันเกื้อกูลกันมาตลอด จึงผูกพันกันในชาตินี้ลูกก็ได้แนะนำให้พี่สาวทำหน้าที่กัลยาณมิตรพี่สาวได้ทำตามจึงยิ่งรักและผูกพันกันจ้า ครอบครัวของลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ส่วนตัวลูกเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชาตอนอายุมากแล้ว เพราะว่ามัวไปเจ้าชู้อยู่ละจ้า เนื่องจากมาบวชช้าบุญจึงไม่พอที่จะอุ้มให้มาเป็นผู้ชายในชาตินี้ แต่ก็ทำให้มาประพฤติพรหมจรรย์สร้างบารมีเป็นอุบาสิกาตั้งแต่อายุยังน้อย ชาติบวชปฏิบัติธรรมได้ระดับดวงใสๆเห็นพระรางๆพอช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะมัวแต่ไปนึกถึงเรื่องที่ก่อนบวชจ้า ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกด้านจะได้กลับวิมานดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในจ้า นี่ก็ เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆกันนะจ๊ะ